ครับก็สวัสดี A สวัสดี B สวัสดี และสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการของผม Sam G ครับผม วันนี้กลับมาพบกับเกม I am Broke กันอีกแล้วนะฮะ เป็น part ที่สองกันแล้ว ช่วงนี้ถ้าจะให้ทำคลิปเกมเนี่ยก็คงมีแต่เกมนี้นะฮะ เพราะเป็นเกมเดียวที่ผมอัดแล้วยังไม่มีปัญหาอะไรนะครับ โอเค ไปต่อกันจากคราวที่แล้วนะฮะ ที่ชื่อนุ่นบอกว่าเออนุ่นหายไปนานนะฮะ มีคนโทรเข้ามาหานุ่นนะฮะ เสียงติ๊ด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 เอ๊ะ เออ แป๊บนะ ครูมุกโทรมาครับผม สวัสดีค่ะครูมุก ค่ะ เรื่องฝ้ายเหรอคะ หนูกำลังเดินไปโรงเรียนนะคะ อืม ใกล้จะถึงแล้วล่ะค่ะ อ๋อค่ะ หนูจะรีบวิ่งไปค่ะ ค่ะ แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ เกิดอะไรขึ้นกันนะ รู้สึกครูมุกจะคราวที่แล้วก็โทรตาม โทรตามเกรซป่ะ ชื่อเกรซป่ะ คนที่แล้ว แม็ก คือฉันมีธุระด่วนน่ะ ต้องรีบวิ่งไปโรงเรียนน่ะ อ๋อเหรอ งั้นฉันไปก่อนนะ แล้วเจอกันนะ อืม แล้วเจอกัน แล้วก็จากแม็กไปนะฮะ นุ่นวิ่งออกมาจากสวนสาธารณะ พร้อมก้าวเท้าอย่างฉับไวเพื่อจะตรงไปยังโรงเรียน นุ่นวิ่งมาจนถึงหน้าโรงเรียนแล้ว และเธอก็เข้าโรงเรียนไป แค่นี้ก็ยังจะทำฉากมาอีกเนาะ <laughs> ขยัน <laughs> โอ้ย ณ สวนข้างอาคารเรียนในโรงเรียนบุปผาปากราน หนูมาแล้วค่ะครูมุก สวัสดีจ้ะนุ่น นั่งก่อนสิจ๊ะ ที่โต๊ะไม้ในสวนของโรงเรียนครูมุกและผู้หญิงคนหนึ่งกำลังนั่งอยู่กับเกรซ น่าจะเป็นแม่ของฝ้ายนะครับ ครูมุกและผู้หญิงคนนั้นนั่งอยู่ด้วยกันที่ด้านหนึ่งของโต๊ะ และเกรซนั่งอยู่อีกด้าน ค่ะ นุ่นรับคำและเข้าไปนั่งข้างๆเกรซ นี่คือคุณขวัญนะจ๊ะ คุณแม่ของฝ้ายนะจ๊ะ เป็นไงนะ ซื้อหวยนี่ถูกไปแล้วนะเนี่ย เดาถูกขนาดนี้ โอ้ สวัสดีค่ะแม่ฝ้าย นุ่นกล่าวสวัสดีและยกมือไหว้แม่ของฝ้ายเอาละครับ จุดผิดพลาดจุดที่สองนะฮะ <laughs> ผู้พัฒนาเอาไปแก้ด้วยนะฮะ <laughs> สวัสดีค่ะ หนูเป็น เออ จะพากเสียงแม่ยังไงดีวะ สวัสดีค่ะ หนูก็เป็นเพื่อนของฝ้ายสินะคะ ค่ะ เอ๊ะ แล้วเมษาล่ะจ๊ะ เออ ตอนหนูวิ่งมาหนูก็ไม่เห็นเลยนะคะ ครูโทรไปหาเธอแล้วเธอไม่รับสายเลยน่ะ จริงๆครูโทรไปหาก่อนที่จะบอกพวกเธออีกนะ แล้วก็โทรไปหลายครั้งมากเลยด้วย เอาแล้ว เกิดอะไรขึ้นกับเมษาละเนี่ย สงสัยกลายเป็นมีนาไปแล้วแน่ๆเลยครับ <laughs> ขำดิขำ เอ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้อะไรลืมอ่าน ช่างมันนะฮะ อีกด้านหนึ่ง แน่นอนว่าเมษาใช่ไหม ณ ห้องในอพาร์ตเมนต์ราคาถูกแห่งหนึ่ง ยังหลับอยู่เลยครับผม เด็กสาวคนหนึ่งกำลังนอนหลับอยู่บนเตียงผุๆ ติ๊ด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  หนึ่งในเพื่อนที่สนิทที่สุดของฝ้ายอีกคนหนึ่ง เมษา อย่างที่เห็นเธอกำลังนอนหลับอยู่นั่นเป็นเหตุผลที่ทำให้เธอไม่ได้รับสายจากครูมุก มันมีเหตุผลที่ทำให้เมษาไม่ตื่นอยู่นะ นั่นเพราะเธอเหนื่อยมากๆ เธอจึงหลับเป็นตายเพื่อการพักผ่อน จนไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย เสียดายจังเลยนะ คือเธอเหนื่อยมากๆอะนะ เมษาเป็นคนที่แข็งแกร่งและมีหลายบทบาท ช่วงวันธรรมดาเธอจะเป็นนักเรียน แต่ในเวลาหลังเลิกเรียนเธอจะทำงานพิเศษที่ร้านขายโดนัทร้านหนึ่ง ชื่อว่าสวีทริงนะฮะ อือหือ น่ากิน <laughs> มีหมีด้วย และในวันหยุดเธอรับจ้างใส่ชุดตุ๊กตา แจกลูกโป่งตามงานอีเวนต์ อือหือ ขยันนะเนี่ย อยากขยันบ้างจัง แต่ผม <laughs> หางานที่ไหนไม่ได้เลย เธอทำงานหนักมากและไม่ค่อยมีเวลาได้พักผ่อน ที่เธอต้องทำอย่างนี้ก็เพราะแน่นอน เธอต้องการเงิน เธอต้องการเงินไปจ่ายค่าดูแลคุณยายของเธอ อื้อหือ น่าสงสารนะฮะ คุณยายกำลังป่วยแน่เลย ซึ่งเป็นเครือญาติที่เหลืออยู่เพียงคนเดียวของเธอ พ่อแม่ พ่อแม่ของเธอเสียชีวิตในอุบัติเหตุตอนเธออายุสองขวบ เธอไม่ได้รู้จักพวกเขามากนัก เธอจำพวกเขาไม่ได้ด้วยซ้ำ แต่เธอต้องการก้าวผ่านความเศร้า แต่เธอก้าวผ่านความเศร้าในจุดนั้นมาได้แล้ว เธอจึงไม่ค่อยคิดมากเรื่องพ่อแม่ หลังจากนั้นเธอก็อาศัยอยู่กับคุณยายของเธอแค่สองคน แต่เมื่อสองปีก่อนคุณยายของเธอก็เริ่มป่วย คุณยายของเธอมีเนื้องอกในสมอง หลังจากการผ่าตัดไม่ประสบผลสำเร็จ คุณยายของเธอต้องนอนอยู่ที่โรงพยาบาลอย่างไม่มีสติ ไร้ความรู้สึกมาโดยตลอด อือหือ โคตรดราม่า จากคำกล่าวของคุณหมอ ยายของเธอต้องใช้เครื่องช่วยชีวิตเพื่อรักษาชีวิตของเธอไว้ แม้สมองจะทำงานอยู่หลังการผ่าตัด แต่เธอก็ไม่มีการตอบสนองใดๆ กลายเป็นเรียกได้ว่าแบบเจ้าหญิงนิทราไปเลยฮะ นอนไปอย่างนั้นไม่ได้รู้สึกอะไร แต่ก็ยังไม่ตาย เป็นอะไรที่ทรมานมากๆเลยนะฮะ เมษารักยายของเธอมาก เธอจึงตัดสินใจที่รักษายายไว้ไม่ให้จากไป เธอต้องจ่ายค่าจ้างพยาบาลพิเศษมาดูแลคุณยาย อืม ทั้งหมดนี้ส่งผลให้เธอทำงานพิเศษหลายๆอย่างเพื่อหาเงินมาดูแลคุณยาย อย่างนี้ก็ถ้าเรื่องเงินมีปัญหาก็ใส่ชุดนักศึกษามาหาอาเซียได้นะครับ <laughs> เธอจำใจต้องอาศัยอยู่ในอพาร์ตเมนต์ราคาถูกและเข้าโรงเรียนบุปผาปราการโดยทุนการศึกษา และใช้ที่ชาร์จโทรศัพท์ปลอมที่ซื้อมาจากตลาดข้างทาง และซักชุดนักเรียนทุกวันเพราะเธอมีอยู่ตัวเดียว ซึ่งถ้าวันไหนเธอเหนื่อยมากเธอก็จะไม่ซักมัน โอ้โห คือแบบชีวิตนี้แบบบัดซบมากอะ เขาว่ากันว่าถ้าอยากรู้เรื่องราวที่แท้จริงเกี่ยวกับคนคนนั้น เราต้องลองมองเข้าไปในดวงตาของพวกเขา แต่เธอยังไม่ลืมตาเลยนะ แล้วกูจะมองเข้าไปยังไงวะเนี่ย ซึ่ง ทำไม่ได้ตอนนี้เพราะเธอหลับตาอยู่ <laughs> กูว่าแล้ว แต่ถ้าทำได้จะรู้ว่าแม้ชีวิตของเธอลำแม้ชีวิตของเธอจะลำบากและเศร้าขนาดไหน เธอก็ไม่เคยยอมแพ้ เพราะเธอนั้นแข็งแกร่ง งอ ตึ๊ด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 เอ๊ะ ในที่สุดเมษาก็รู้สึกตัวและลืมตาตื่นขึ้นมา ฮึบ เอ่อ เมษาสังเกตได้ว่ามีคนโทรเข้ามา เธอจึงค่อยๆยื่นมือออกไปหยิบโทรศัพท์อย่างช้าๆ เมษารับโทรศัพท์ด้วยความงัวเงีย โอเค เราต้องทำเสียงงัวเงียนะครับผม อ๋อ ฮัลโหลค่ะ ครูมุกเหรอคะ มีอะไรเหรอคะ ค่ะ เรื่องฝ้าย เมื่อเมษารู้ว่าครูมุกจะคุยเรื่องฝ้าย เพื่อนของเธอที่ขาดการติดต่อไป เธอก็ตาสว่างขึ้นทันที เอ๊ะ ได้ค่ะ หนูจะรีบไปให้ถึงโรงเรียนเลยค่ะ เอ่อ หนูตื่นแล้วล่ะค่ะ อ๋อ เปล่า หนูไม่ได้ตื่นสายนะคะ หนูเอ่อกำลังเดินทางไปโรงเรียนอยู่ล่ะค่ะ เดี๋ยวก็ถึงโรงเรียนแล้วค่ะ <laughs> โคตรขี้โม้เลย ค่ะค่ะ แค่นี้ละค่ะ โอ้พระเจ้า โอ้ จีซัส เมื่อเมษาวางสายเธอก็สังเกตดูเวลาในโทรศัพท์ ตอนนี้เป็นเวลา เจ็ดนาฬิกายี่สิบนาทีแล้ว ซึ่งจริงๆเธอควรจะตื่นตั้งแต่เจ็ดโมงแล้ว บรรยากาศเฉื่อยชาในห้องนอนแปรเปลี่ยนในทันใด โอเคครับ เสียงดนตรีเริ่มตื่นเต้นแล้วก็ต้องพากย์ให้ตื่นเต้นครับ เมษารีบลุกขึ้นจากเตียงด้วยความเร่งรีบ เธอทำรีบเธอรีบทำธุระส่วนตัวของเธอ แน่นอนเพื่อความรวดเร็วเธอตัดขั้นตอนบางอย่างออกไปเช่นการอาบน้ำล้างหน้าและการแปรงฟัน เอ่อ นี่ไม่ใช่บางอย่างนะ แต่มันทุกอย่างเลยแหละ เหลือแค่การเปลี่ยนเสื้อผ้าเพียงอย่างเดียว และเธอก็วิ่งออกจากห้องไป เวลาผ่านไป ในที่สุดเธอก็วิ่งมาถึงหน้าประตูโรงเรียนบุปผาปราการภายในสิบนาที โอ้โห เร็วยิ่งกว่าส่งพิซซ่าครับผม เธอกำลังจะเข้าไปในโรงเรียนเพื่อพบครูมุกแต่ทว่า ผู้ใดเอ่ย อุ๊ยตายหวัดดีเมษา โบนักเรียนสาวชั้นม ห้าที่ขี้เมามากที่สุดในโรงเรียนบุปผาปราการ การเมาของเธอทรงพลังจนเป็นตำนาน เธอพูดแนะนำตัวเองหน้าชั้นเรียน สามสิบ นาที จนทุกคนหลับหมดแม้แต่ครูผู้สอน โอ้โห ขนาดนั้นเลยเหรอ เธอเคยคุยกับผู้อำนวยการ สี่สิบห้า นาทีเรื่องการแซงคิวซื้ออาหารในโรงอาหาร จนผู้อำนวยการยอมแพ้และตั้งกฎใหม่ในโรงอาหารเกี่ยวกับการแซงคิว โอ้โห อย่างโหด เธอเคยคุยกับผู้ปกครองของเด็กคนหนึ่งในโรงเรียนหนึ่งชั่วโมงจนรู้ว่าเด็กคนนั้นเกิดที่ไหนวันอะไรเวลาอะไรมีญาติที่ไหนบ้าง ชอบสีอะไรรวมถึงบ้านเลขที่ของพวกเขา โอ้โห แบบสุดยอดอ่ะ การพูดของเธอทรงพลังน่าเกรงขามและหยุดไม่ได้ เมื่อเธอเริ่มพูด ไม่มีใครทำให้เธอหยุดได้ และเธอพูดต่อไปเรื่อยๆจนกว่าเธอจะพอใจ เออหวัดดีโบ คือฉันกำลังรีบนะ แล้วค่อยคุยกันนะหลีกทางหน่อยได้ไหม โอ้เธอกำลังรีบเหรอ รีบไปไหนล่ะ อย่าบอกนะว่าเรื่องฝ้ายน่ะ <laughs> เรื่องนั้นฉันมีเรื่องจะเมานะ <laughs> คือ เออคือรีบน่ะ ไว้คุยทีหลังได้ไหมอะ ไม่ได้เด็ดขาดเรื่องนี้มีประเด็นเธอหายไปไหนใช่ไหมเธอหายไปใช่ไหมล่ะฝ้ายน่ะ เออ <laughs> เอาไงดี คือถ้าให้เมาส์เนี่ยเมาส์ยาวแน่นอนฮะ แต่อาจจะมันอาจจะรู้อะไรก็ได้นะผมว่า แต่ว่าเอายังไงดีอะเป็นมันเลือกยากจริงๆนะเนี่ย แต่ผมว่าคนขี้เมาส์มันก็น่าจะเมาส์ไปอย่างนั้นแหละ มันก็น่าจะเป็นเรื่องที่ขี้โม้ไม่น่าจะรู้อะไรจริงจังหรอกนะ โอเค เรารีบจริงๆฮะ รีบตอบเข้าไป ฉันรีบจริงๆนะ เธอรีบไปทำอะไรเหรอ ไม่เป็นไรหรอก น่าจะคุยอยู่กับฉันก่อนสิ ได้ข่าวว่าเธอวิ่งร้อยเมตรได้ภายในสิบเจ็ดวิไม่ใช่เหรอ พูดถึงนักวิ่งแหม เธอรู้จักแม็กไหมที่วิ่งชนะเลิศตอนกีฬาสีนะ ฉันไม่ว่าเขาก็หล่อเหมือนกันนะ <laughs> งานกีฬาสีอะไรตอนนั้นน่ะสุดยอดไปเลย ฉันชอบจุดพลุมากเลย อลังการมากถึงพลุจะน้อยไปหน่อยนะ <laughs> คนพักก็เหนื่อยเลยนะ ถึงจุดพลุเนี่ย เธอก็ไปเขาดาวที่ไหนเหรอ เอ่อ เธอก็ถามไปอย่างนั้น เธอไม่คิดจะให้เมษาตอบหรอก เพราะหลังจากนั้นเธอก็พูดต่อ ฉันไปเขาดาวที่พัทยามานะ มันก็สนุกนะ แต่ไม่ชอบที่นักร้องเขาเอามาน่ะ เอ่อ มีแต่ใครก็ไม่รู้ที่มาร้องเพลง เลือกไม่ได้ เลือกไม่ดีเลย มันเหมาะกับเอาไว้เล่นน้ำทะเลมากกว่าพัทยาน่ะ โอ้ใช่ จะว่าไปฉันต้องลดน้ำหนักแล้วล่ะ เดี๋ยวชุดว่ายน้ำก็จะใส่ชุดว่ายน้ำไม่ได้เอา ฉันต้องกินผักเยอะๆแล้วล่ะนะ นี่เธอรู้ไหมจริงๆแล้วข้าวโพดน่ะไม่ใช่ผักนะแต่เป็นธัญพืช <laughs> เฮ้ยเหนื่อยโว้ย พูดมากจริงๆอีโบนี่ แล้วสตรอเบอรี่เนี่ยก็เป็นพืชวงเดียวกับต้นกุหลาบด้วย เออ <laughs> เสียงโทรศัพท์ช่วยชีวิตครับผม โอ้ตายแล้วโบดูสิดูสิ เมษาโชว์หน้าโทรศัพท์ให้โบดู เห็นไหมครูมุกโทรมาน่ะครูเนี้ยแนวไง ฉันต้องรีบรับสายนะมันสำคัญมากๆเลยไปเลยนะบ๊ายบาย เมษารีบวิ่งหนีออกจากโบอย่างรวดเร็ว โอ้โห รอดแล้วครับ ในที่สุดก็รอดแล้ว <sighs> ไม่ใช่เมษาแค่ดีใจผมก็ดีใจที่ได้ไม่ต้องพากเสียงอีนี่อีก <laughs> สวัสดีค่ะครูมุกหนูมาแล้วค่ะ อ้าวสวัสดีจ้าเมษาเรากำลังรอเธออยู่พอดีเลย นั่งสิจ้าเราจะได้เริ่มกัน อ่าค่ะ เมษาจ๊ะ นี่คุณแม่ของฝ้ายคุณขวัญจ้ะ สวัสดีค่ะแม่ของฝ้าย สวัสดีค่ะ เอาล่ะพวกเธอคงรู้สินะว่าครูนัดมาทำไมกัน เรื่องฝ้ายสินะคะ ใช่จ้ะครูต้องรีบเรียกมาแต่เช้า แล้วก็ต้องรอให้มากันครบทุกคน เพราะว่า คือที่ฝ้ายไม่มาโรงเรียนก็เพราะว่า เธอหนีออกจากบ้านไปจ้ะ นุ่นก็ตกใจครับผม เกรซก็ตกใจด้วย เมษาก็ด้วย ทั้งสามคนตกใจเป็นอย่างมาก เอ๊ะทำไมล่ะคะ ฝ้ายหนีออกไปจากบ้าน เพราะอะไรกันคะ พวกเธอคงตกใจกันมากใช่ไหมครูเข้าใจนะ งั้นเราลองดูนี่กันดีกว่า คุณขวัญคะ เอาจดหมายให้เด็กๆดูหน่อยสิคะ ค่ะ แม่ของฝ้ายหยิบกระดาษแผ่นหนึ่งขึ้นมาแล้วให้เกรซนุ่นและเมษา <coughs> ถึงเกรซนุ่นและฝ้าย นี่เป็นจดหมายบอกลา ฉัน ฉัน ฉันไม่รู้ว่าพวกเธอรู้ไหม แต่ฉันมีปัญหา มันค่อนข้างซับซ้อน มันเป็นปัญหาที่ค่อนข้างซับซ้อนสักหน่อย ฉันไม่สามารถเอามันมาปรึกษา หรือเล่าให้ใครฟังได้เลย ตอนที่ฉันกำลังเขียนจดหมายนี้ ฉันกำลังหนีออกจากบ้าน ฉันทนไม่ได้อีกต่อไปแล้วที่ใช้ชีวิตกับความลับ ฉันมีเงินเก็บในบัญชีอยู่ ฉันจะหนีไปหางานทำ ใช้ชีวิตใหม่ ได้โปรดอย่าตามหาฉันเลย ฉันจะคิดถึงพวกเธอนะ จากนี้และตลอดไป พวกเธอเป็นเพื่อนที่ดีมาก ฉันดีใจมากเลยที่ได้เป็นเพื่อนกับพวกเธอนะ โอ้พระเจ้า นี่มันลายมือฝ้ายจริงๆด้วย หนูไม่เข้าใจค่ะ เป็นไปได้ยังไง ทำไมเธอไม่เล่าให้ใครฟังเลย ครูก็ตกใจพอๆกับพวกเธอนั่นแหละ ครูจะให้คุณแม่ของฝ้ายเล่าให้ฟังนะ คุณแม่คะ คือเรื่องฝ้ายมันเป็นอย่างนี้นะทุกคน ตอนเช้าของเมื่อวาน ป้าน่ะ เห็นฝ้ายไม่ลงมากินข้าว ป้าเลยคิดว่าฝ้ายตื่นสาย ป้าเลยไปปลุกเธอที่ห้องและเธอก็ไม่อยู่แล้ว เธอเอาเสื้อผ้าต่างของต่างๆ เธอไปหมด แล้วก็มีจดหมายนี้วางไว้ ป้าใช้เวลาทั้งวันตามหาเธอ แต่ก็ไม่เจอ สุดท้ายป้าก็ตัดสินใจไปคุยกับตำรวจ นั่นแหละค่ะเด็กๆ นั่นคือเรื่องทั้งหมด นั่นมันไม่ใช่ฝ้ายสุดๆเลยค่ะ ทำไมต้องเธอต้องหนีออกจากบ้านด้วย แสดงว่าพวกเธอไม่รู้เลยใช่ไหมจ๊ะว่าทำไมฝ้ายถึงหายตัวไป ค่ะ ใช่ค่ะ เราไม่รู้เลย เธอดูปกติมากๆ พวกเธอแน่ใจนะจ๊ะ แน่นอนค่ะ คือที่ครูเรียกพวกเธอมารวมกันเนี่ย เพื่อจะพาไปสถานีตำรวจ ไปให้ปากคำเพื่อช่วยให้ตำรวจที่มีข้อมูลสำหรับการตามหาฝ้าย กูคิดว่าการตำรวจคิดว่าการที่ได้ข้อมูลจากเพื่อนๆของคนที่หายตัวไป จะช่วยทำให้การสืบสวนคืบหน้ามากขึ้น ได้โปรดนะคะเด็กๆ ฝ้ายน่ะเป็นเด็กดีมากเลย ป้ารักเธอมาก โอ้ย ขอโทษนะที่ทำเสียงเล็กๆไม่ได้ อาจจะพากไม่ได้สมอารมณ์จริงๆ ถ้าพวกหนูช่วยป้าฝ้ายอ่ะ ฝ้ายเธอได้อีกครั้งแล้วก็ ป้าจะขอบคุณพวกหนูไปทั้งชีวิตเลยล่ะค่ะ ค่ะ หนูเข้าใจค่ะ หนูก็เข้าใจค่ะ พวกเราจะไปค่ะ ไม่แน่เราอาจจะช่วยได้ก็ได้ ค่ะ หนูจะไปค่ะ หนูด้วยค่ะ ขอบคุณมากนะจ๊ะเด็กๆ งั้นเราไปกันเลยไหมจ๊ะนักเรียน เย้ไม่ต้องเรียนนะผม <laughs> ชีวิตจริงคนเป็นอย่างเงี้ยแหละครับแบบอย่างน้อยเราก็ดีใจที่ไม่ต้องเข้าชั่วโมงเรียน <laughs> โอเคไม่ใช่เวลามาเฮฮาค่ะค่ะแล้วก็ค่ะ งั้นพวกเธอไปรถครูนะแล้วแม่ฝ้ายจะไปอีกคันหนึ่งทำไมไม่นั่งไปด้วยกันล่ะครับติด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 อีกแล้วโอ้ ของหนูเองค่ะ หนูขอรับสายแป๊บหนึ่งนะคะไปกันก่อนเลยค่ะเดี๋ยวตามไป อ่าได้จ้ะ นุ่นเมษาตามครูมาทางนี้เลยจ้ะ ครูมุกพูดจบก็เดินจากเอ่อสวนข้างอาคารเรียนไปยังลานจอดรถ ค่ะค่ะ นุ่นและเมษารับคำและเดินตามครูมุกไป ฮัลโหลค่ะ หวัดดีจ้ะลูกตอนนี้ยุ่งอยู่หรือเปล่า อ๋อก็คุยได้ค่ะมีอะไรเหรอคะ อ๋อคือแม่มีอะไรจะบอกนะจ๊ะมันค่อนข้างสำคัญด้วยแม่จะบอกอะไรตอนนี้ล่ะฮะ ก็คือเรื่องที่คุณแม่เปิ้ลจะบอกนะฮะก็ถ้าใครได้ดู part ที่แล้วเนี่ยก็คือเธอกำลังจะตังหมดเองนั่นเองนะฮะ และคนใช้ที่ชื่อว่า ชื่อว่าอะไรวะลืมไปละ นั่นแหละ ก็บังคับให้บอกนะฮะเป็นคนใช้ที่โหดมาก ไม่งั้นก็จะไม่ให้กินอาหารเช้านะฮะ คือ บอกไปเลยค่ะคุณนายคุณนายต้องทำได้ค่ะเนี่ยฮะชื่อออยนะฮะเป็น maid น่ารักมากจาก part ที่แล้ว แกได้ยินเสียงลอดมาทางโทรศัพท์นั่นเสียงใครคะ <laughs> อ๋อเปล่าจ้ะไม่มีอะไรหรอกคือคือเอ่อ ค่ะมีอะไรคะแม่ <sighs> ตอนนี้สมาชิก วี ไอ พี ที่สปาหมดอายุแล้วล่ะลูก เออค่ะ บอกหนูทำไมเหรอคะ เผื่อว่าลูกอยากจะไปนวดตอนเย็นไง เออคือหนูไม่เคยไปทำวรรณดาน่ะหนูไปแค่วันหยุด ทำไมคุณนายไม่บอกไปล่ะคะ เสียงใครอีกแล้วนะคะ ไม่มีนี่จ๊ะหนูคิดมากหรือเปล่าแค่นี้นะจ๊ะบายรักลูกนะ <laughs> โอเคดีแล้วที่ไม่บอกตอนนี้นะฮะไม่งั้นเกรซอาจจะเครียดได้นะฮะเพราะตอนนี้มีทั้งเรื่องที่เพื่อนหายตัวไปต้องไปให้ปากคำกับตำรวจถ้าจะมามีเรื่องที่บ้านเงินกำลังจะหมดอีกก็อาจจะเครียดได้นะฮะ โอเคก็ดีแล้วล่ะครับแม้แต่การสนทนาทางโทรศัพท์เมื่อสักครู่ก็จะดูน่าสงสัยแต่เกรซก็ไม่ได้สนใจมันเท่าไหร่นักเธอมีเรื่องสำคัญกว่าต้องไปทำใช่แล้วเกรซมุ่งหน้าต่อไป เธอต้องตามหาเพื่อนของเธอที่หายไปเธอคิดดังนั้นก่อนที่จะเดินตามครูมุกไปยังลานจอดรถ ลานจอดรถนะครับขออภัยด้วย สาวๆทั้งสามและครูมุกกับแม่ของฝ้ายตรงไปยังสถานีตำรวจ ด้วยความหวังอย่างเต็มเปี่ยมที่จะหาฝ้ายให้พบ ช่างน่าเศร้าพวกเขาไม่มีทางหาเธอเจอหรอก ไม่มีทางเลย เพราะในตอนนี้ ฝ้ายอยู่ในที่ เอ่อที่ที่ แปลกมากๆที่ที่มืด ไร้ความหวัง ใช่ พวกเขาไม่มีทางหาเธอเจอ เพราะ เธอไม่ได้อยู่บนโลกใบนี้แล้ว เฮ้ย เฮ้ย เอาจริงอะ เฮ้ย ไม่จริงอะ ผมไม่คิดว่ามันจะเป็นเรื่องเศร้าแบบนี้นะ โอ้ shit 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 ทำใจแป๊บ นี่ผมอินกับเนื้อเรื่องไปหรือเปล่า โอเค คงไม่เศร้าอย่างที่คิดหรอกใช่ไหม มาลุ้นกันนะฮะ ในวันต่อมาเพื่อนๆของฝ้ายทั้งสามคนจัดตั้งการประชุมลับๆขึ้น ในที่สาธารณะ ที่สาธารณะอย่างห้องสมุดของโรงเรียน ณ ห้องสมุดโรงเรียนบุปผาปราการ ตอนเช้าก่อนเข้าเรียน นี่มันไม่ใช่ฝ้ายสุดๆ เธอไม่น่าจะทำอะไรแบบนี้ได้ ฉันเห็นด้วยนะ และอีกอย่างทำไมเธอต้องหนีไปด้วยล่ะ ไม่มีเหตุผลเลย มันต้องมีอะไรสักอย่างแหละ คนทั้งคนจะหนีออกจากบ้านโดยไม่มีเหตุผลไม่ได้หรอก นี่ พวกเธอจำปากกาสีชมพูของฝ้ายได้ไหม ฝ้ายจะมีปากกาสีชมพูของเธอน่ะ จำได้สิ แล้ว ทำไมเธอไม่เอามันเขียนจดหมายนี้ให้พวกเราล่ะ เธอใช้มันเกือบทุกอย่างนะ เออ จริงด้วยนะฮะ ถ้าจำได้ตอน part แรกเนี่ย ในเนื้อเรื่องบอกว่าฝ้ายใช้ปากกาสีชมพูเขียนนะครับ แต่ในจดหมายนี้กลับเป็นปากกาสีน้ำเงิน จุดสังเกตจุดที่หนึ่งจำไว้นะฮะ เกมนี้เป็น Visual Novel แนวแนวสืบสวนนะฮะ ไม่ใช่แนวจีบสาวใดๆทั้งสิ้น โอเค จดจดจด ทำไมเธอไม่เอามาเขียนจดหมายอ๋อนี่อันนี้อ่านแล้ว เธอหนีออกจากบ้าน เธอคงรีบมั้ง จริงเหรอ ฉันนึกว่ามันต้องมีมีการวางแผนอย่างดีซะอีก จริงไหม เธอต้องหาโอกาสที่ดี เธอต้องเตรียมเสื้อผ้า เราต้องเก็บเสื้อผ้า เธอต้องรอให้แม่หลับแล้วออกไปอย่างเงียบๆ ก็จริงนะ เอ่อ แม็กมานะฮะ ก็ต้องพากย์เสียงผู้ชาย แป๊บหนึ่งนะฮะ <laughs> ไงนุ่น ทำอะไรกันอยู่เหรอ ว่างไหม มากับฉันหน่อยสิ แม็ก เออ นั่นอะไรเหรอ แม็กชี้ไปที่จดหมายบนโต๊ะ โอ้ไม่มีอะไรหรอก เกรซเก็บจดหมายไป เมื่อกี้เธอบอกว่าอะไรนะ อ๋อ เธอมาด้วยกันหน่อยสิ เธอไปคุยกับครูเป็ดให้หน่อยได้ปะ คือเธอช่วยติวฟิสิกส์ให้ฉันเมื่อวานน่ะ มันได้ผลดีมากเลยล่ะ ฉันสอบได้สิบเจ็ดเต็มยี่สิบน่ะ ครูเขาคิดว่าฉันแอบโกงอ่ะ <laughs> น่าสงสารจริงๆเลยแม็ก จริงเหรอ ทำไมครูเขาทำแบบนี้ล่ะ ฉันจะไปคุยกับครูให้เอง ไปกันเถอะ เธอเห็นนั่นไหม อะไรเหรอ ดูสายตาที่เธอมองเขาสิ นุ่นแอบชอบแม็กแน่ๆ เป็นเพื่อนสนิทที่แบบรู้ทันกันจริงๆ นี่แหละฮะเพื่อนสนิทของจริง เหรอฉันไม่เห็นอะไรเลย จริงฉันเห็นด้วย ก็ <laughs> ตอบอะไรดีล่ะ โอเค เกตก็น่าจะรู้นะฮะ อ่ะ ตอบเป็นจริงฉันเห็นด้วย จริงฉันเห็นด้วย เกตน่าจะเป็นคนแบบดูคนออกอะไรง่ายๆอะไรอย่างนี้ นุ่นก็เป็นพวกแบบพวกแสดงแบบแสดงออกอะไรมาแบบไม่ค่อยจะเปิดเผยแล้วแบบเขาเรียกว่าทุกอย่างอารมณ์ทางสีหน้าอะไรแสดงออกมาหมดเลย แล้วเธอคิดว่ายังไงเขาหล่อไหมล่ะ อย่าถาม อย่าถามสิ ฉันชอบผู้หญิงนะจะไม่ ไม่ จริงเหรอเกต <laughs> เกตชอบผู้หญิงเหรอเนี่ย อ๋อจริงด้วย แล้วในมุมมองของความเป็นมนุษย์ล่ะ อืม ไม่รู้สิ ช่างมันเถอะ เป็นสาววายเหรอเนี่ย ผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันนะเนี่ย แล้วมีสาวเป็นปะเนี่ย แล้วเธอชอบตรงไหนของผู้หญิงล่ะ ตรงที่ผู้หญิงเป็นผู้หญิงไม่ใช่ผู้ชายเหรอมั้ง <laughs> What เวลาผ่านไป หลังจากนั้นเกรซและเมษาออกจากห้องสมุด และขึ้นห้องเรียนเพื่อเตรียมตัวไปเรียนในคาบแรก ณ ห้องเรียนของเกรซ นุ่น และเมษา คาบเรียนช่วงเช้า ครูจิ๊บ เอ่อ น่าจะเป็นผู้หญิงนะฮะ <laughs> คงไม่มีผู้ชายชื่อจิ๊บ
ตามแผนภาพนี้ ซึ่งมีในหนังสือของนักเรียนหน้า ยี่สิบเจ็ด นะคะ
<laughs> รัฐบาลก็แยกออกมาเป็นกระทรวงการคลังกับกระทรวงพาณิชย์ กระทรวงการคลังดูแลธนาคารแห่งประเทศไทยหรือแบงค์นะครับ ส่วนกระทรวงพาณิชย์จะไม่ใช่แบงค์นะฮะ หรือไม่มีแบงค์นั่นเอง ผมก็ไม่เข้าไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกัน เรื่องเศรษฐศาสตร์นี่ผมไม่เก่งแบบไม่เก่งเชี่ยๆเลยอะ เธอเป็นครูวิชาสังคม โอเค วิชาสังคมนั่นแหละ แต่มันเป็นวิชาแยกย่อยออกมาจากสังคมอีกที เรียกว่าเศรษฐศาสตร์นะฮะ เธอเป็นครูสาวที่เพิ่งเรียนจบมหาลัยมันหมาด เอางั้นกูพากย์เสียงผิดนะเนี่ย นึกว่าพากย์เสียงคนแก่ไป เธอฝึกงานที่โรงเรียนนี้แล้วก็หลงรักโรงเรียนนี้ เธอจึงสมัครทำงานที่โรงเรียนนี้ต่อเลย สิ่งที่เธอทำส่วนใหญ่คือการอ่านตามหนังสือ ก็คุณครูใหม่เนี่ยนะ คงต้องให้เวลาเธอสักหน่อย เรื่องที่เธอสอนอยู่ในตอนนี้คือเรื่องผู้ให้บริการทางการเงิน ซึ่งแค่ฟังชื่อก็น่าเบื่อแล้วใช่ครับ ผู้ให้บริการทางการเงิน แบ่งเป็นสองอย่างก็คือสถาบันการเงินกับไม่ใช่สถาบันทางการเงิน ก็คือถ้าผ่านธนาคารแห่งประเทศไทยก็จะเป็นธนาคาร ก็พวกฝากถอนนะนะนักเรียน ส่วนอีกอันถ้าผ่านกระทรวงพาณิชย์จะเป็นพวกบริษัทบัตรเครดิตสินเชื่อส่วนบุคคล ไม่เข้าใจเว้ย <laughs> ช่างน่าเบื่อ แต่นักเรียนก็ทำอะไรไม่ได้หรอก โลกมันเป็นของมันอย่างนี้นะนะ บางทีข้อมูลพวกนี้อาจเป็นประโยชน์สักวันหนึ่งในชีวิต แต่วันไหนวะ <laughs> บางทีก็สงสัยนะฮะ ทุกวันนี้กูเรียนไปทำไม <laughs> บางวิชานี่แบบ เอ่อ ธนาคารแห่งแรกของประเทศไทยคือ สยามกัมมาจลนะนักเรียน อย่าจำสลับกับธนาคาร เอส เอส บี ซี นะ ที่เข้ามาเปิดในไทยเป็นธนาคารแรกนะคะ เอ่อ ถ้ามีเสียงรถมอเตอร์ไซค์รบกวนเมื่อกี้ขออภัยด้วยนะฮะ ผม ไม่ได้ปิดหน้าต่างไว้เสียงมันเลยเข้ามาง่ายนะครับ ณ ตอนนั้นท่ามกลางครูสอนจู่ๆครูจิ๊บก็หยุดสอน และมองไปที่โต๊ะโต๊ะหนึ่ง โต๊ะตัวนั้นเป็นโต๊ะของเมษา เธอกำลังฟุบหลับอยู่ ครูจิ๊บเดินออกมาจากกระดานและตรงเข้าไปที่โต๊ะของเมษา โดนด่าแน่นอนฮะ เมษาเหนื่อยนะฮะ เพราะว่าเธอทำงานพิเศษอย่างที่รู้กัน นักเรียนคะ เมษายังคงหลับต่อไป นักเรียนคะ นักเรียน อะอะเอ๊ะคะ เธอหลับในคาบของครูอีกแล้วนะ ครูจำเธอได้ เธอหลับในคาบของครูทุกคาบเลย แย่ละ ฉันควรทำอะไรสักอย่าง ขอโทษค่ะ หนูจะไม่ทำอีกค่ะ ขอโทษค่ะ หนูจะไม่ทำอีกค่ะ แต่ครูก็สอนน่าเบื่อนี่คะ เอ่อ ถ้าพูดอย่างนี้อาจจะครูเขาอาจจะเสียกำลังใจได้นะฮะ เราต้องคิดถึงความรู้สึกของคนอื่นด้วยนะฮะ ถึงมันจะเป็นความจริงก็เถอะ แต่ว่าเราก็ไม่ควรจะบอกตรงๆนะฮะ บางอย่าง เดี๋ยวสักวันหนึ่งครูเขาจะรู้ตัวเองแหละครับ ขอโทษค่ะ หนูจะไม่ทำอีกค่ะ แย่จริงๆ คิดดูสิ ถ้าประเทศชาติมีเด็กแบบเธอเยอะๆ จะทำยังไง เธอนี่มันตัวถ่วงความเจริญของประเทศชาติจริงๆ อ้าวครู อย่างนี้รู้ <laughs> ทำไมครูพูดงี้วะ ครูตั้งใจสอนอย่างเต็มที่ แต่เธอทำอย่างนี้นะ แย่จริงๆเลย ถ้าครูเห็นเธอหลับในคาบครูอีกนะ ครูจะส่งเธอไปฝ่ายปกครองค่ะ เข้าใจไหม ค่ะ แม้ครูจิ๊บจะเป็นครูใหม่ แต่เธอก็แคร์นักเรียนของเธอ เธอเริ่มคิดได้ว่าการนอนหลับของเมษาอาจจะมีเบื้องหลัง โอเค ครูต้องรู้ให้ได้นะฮะว่าเมษาเนี่ยไปทำงานพิเศษ เธอจึงเหนื่อยล้า สงสารเธอมากนะฮะ เธอยังตัดสินใจไปหาครูมุกครูประจำชั้นของเมษาและครูก็เนี่ย และครูแนะแนวของโรงเรียน ณ ห้องแนะแนวเวลาพักกลางวัน ครูมุกคะ ฉันขอคุยด้วยหน่อยค่ะ Holy shit เอ่อ ว้ายตาเถนตกบันไดตีลังกา <laughs> โอเคแล้วฮะ เอาไว้มาหากัน part หน้านะ <laughs> มันใช่เวลามาร์กหน้าปะวะครูมุก โอเคครับ save ก่อนนะฮะ รู้สึกว่าเล่นมานานแล้ว โอเค save ทับ save เดิมไปเลย ดีปะวะ ไม่ไม่ไม่เผื่ออัดไม่ติด save ไว้ทับ save นี้ก่อนนะฮะ โอเคครับ part นี้ผมก็ รู้สึกเสียงจะไม่ไหวอีกแล้ว อัดมานานแล้วก็ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชม ถ้าชอบคลิปผมก็อย่าลืมกด subscribe เพื่อติดตามชมคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ แล้วก็ถ้า ชอบมากๆเนี่ยก็อย่าลืมแชร์ให้เพื่อนๆดูนะฮะ ยิ่งแชร์เยอะ แชร์เยอะๆเนี่ยผมก็จะ มีกำลังใจทำต่อไปมากขึ้นนะฮะ ยิ่งคุณทุกครั้งที่กดแชร์เนี่ยแบบคนอื่นเขาจะได้เห็นสิ่งที่คุณแชร์มา เขาอาจจะสนใจกดเข้าไปดู แล้วก็อาจจะมาติดตามผมเพิ่มขึ้น นั่นก็จะเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้ผมมีกำลังใจทำต่อไปนั่นเองนะครับ เอาละครับ บ๊ายบายแล้วทุกคนครับ จุ๊บๆ